สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องราวของมารยาทชาวพุทธกันครับ มารยาทชาวพุทธเป็นสิ่งสำคัญที่พุทธศาสนิกชนที่ดีควรจะเรียนรู้และปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ บางครั้งเราอาจจะต้องพบกับพระสงฆ์ในสถานที่อื่นๆภายนอกวัด ซึ่งท่านอาจจะไปปฏิบัติศาสนกิจภายนอกตามที่พุทธศาสนิกชนได้นิมนต์ อย่างเช่น งานทำบุญวันเกิด งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หรือแม้แต่งานบวชของญาติพี่น้องของเรา ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของเราท่านอาจจะนิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านด้วย เพื่อทำบุญถวายภัตตาหาร ซึ่งจะมีมารยาทชาวพุทธที่เราจะต้องเรียนรู้เพื่อต้อนรับพระสงฆ์ให้เหมาะสม เริ่มกันที่การลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์กันก่อนนะครับ น้องๆครับ การลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์เป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่ง เมื่อมีงานพิธีแล้วพระสงฆ์เดินผ่านหน้าเรา ให้เราลุกขึ้นยืนพร้อมกับประนมมือไหว้ด้วยความนอบน้อม เมื่อท่านเดินผ่านแล้วจึงค่อยนั่งลงครับ แต่ถ้าหากว่าเรานั่งอยู่กับพื้น เราก็ไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นยืนนะครับ ให้เรายกมือไหว้ เมื่อท่านเดินผ่านได้เลย หรือถ้าหากมีพื้นที่สะดวกก็ให้เราทำการกราบ โดยกราบอย่างนอบน้อม น้องๆอาจจะเลือกกราบหรือไหว้แล้วแต่ความเหมาะสมของสถานที่นั้นๆครับ ต่อมาเป็นมารยาทในการต้อนรับครับ การต้อนรับในทางพระพุทธศาสนานั้น เราจะเรียกว่าการปฏิสันถาร ซึ่งการต้อนรับจะมีสองอย่างคือ หนึ่ง การต้อนรับด้วยสิ่งของ และข้อสอง การต้อนรับด้วยการเอาใจใส่ครับ ซึ่งชาวพุทธที่ดีจะต้องต้อนรับท่านด้วยจิตใจที่ดีงาม และรู้จักเอาใจใส่เช่น การจัดให้ท่านนั่งในที่ที่เหมาะสม จัดน้ำ อาหาร ให้พร้อม น้องๆอาจจะไม่ได้มีหน้าที่เตรียมสิ่งของเหล่านี้ด้วยตัวเอง แต่น้องๆก็สามารถช่วยผู้ใหญ่ในการจัดเตรียมได้นะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆช่วยกันบอกว่าในภาพต่อไปนี้ถือเป็นมารยาทชาวพุทธในการต้อนรับพระสงฆ์ที่ถูกต้องหรือไม่ครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างในชีวิตประจำวันกันนะครับที่บ้านของเต้ยมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ ทั้งพลอยเพลินพัดเบิ้มและจินต่างก็มาร่วมงานนี้พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ของตนเอง ทั้งหมดต่างช่วยกันจัดเตรียมสถานที่อาหารและน้ำดื่มไว้ต้อนรับเตรียมถวายพระสงฆ์ที่นิมนต์มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง เมื่อพระสงฆ์เดินผ่านพ่อแม่และเต้ยทั้งสามคนที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ก็ลุกขึ้นแล้วยกมือไหว้ ส่วนคนอื่นๆที่นั่งอยู่ที่พื้นก็ก้มลงกราบพระอย่างสำรวม และด้วยความที่ทุกคนต่างช่วยงานกันอย่างเต็มที่ทำให้งานออกมาเรียบร้อยและทุกคนก็ต่างมีความสุขมากที่ได้ร่วมทำบุญร่วมกันเป็นความสุขที่หาได้ง่ายๆภายในสังคมของตนเองหากทุกคนต่างทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องเหมาะสมครับ น้องๆครับเราจะต้องไม่ลืมว่าการปฏิบัติตนในสังคมอย่างมีมารยาทในทุกกิริยาอาการนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรปฏิบัติ วัฒนธรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีงามถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วจะทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องปฏิบัติด้วยความสำรวมในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธที่ดีด้วยนะครับ น้องๆครับการที่เราเป็นชาวพุทธนับถือศาสนาพุทธเราก็ต้องปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธให้ถูกต้องและทำด้วยความสำรวมด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นชาวพุทธที่ดีอย่างมารยาทการลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์และการต้อนรับพระสงฆ์นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้เพราะถ้าหากน้องๆต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้น้องๆจะได้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องนะครับเป็นเรื่องราวของมารยาทชาวพุทธในการรับและส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุซึ่งเป็นมารยาทที่มีความสำคัญอย่างมากเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ในการรับส่งสิ่งของแก่พระภิกษุนั้นเราจะต้องมีมารยาทในการปฏิบัติด้วยนะครับเมื่อเราต้องรับส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุเราก็ควรปฏิบัติให้ถูกต้องเพราะพระสงฆ์ท่านอาจจะมอบสิ่งของให้เราเมื่อเวลาเราจะรับสิ่งของเราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องหรือเวลาที่เราจะให้สิ่งของแก่พระภิกษุไม่ว่าจะเป็นอาหารสิ่งของที่เรานำไปทำบุญต่างๆเราก็จะต้องส่งสิ่งของเหล่านี้แก่พระภิกษุให้ถูกต้องด้วย เริ่มที่การส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุกันก่อนครับ น้องๆครับ หลักในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นั้น ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะมีหลักในการปฏิบัติที่แตกต่างกันอยู่ ซึ่งการส่งสิ่งของให้กับพระสงฆ์เราเรียกว่าถวายสิ่งของ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเคนครับ เวลาเราไปทำบุญที่วัดต้องมีการถวายอาหารหรือสิ่งของที่เรานำมาทำบุญ เราก็ต้องประเคนให้กับพระสงฆ์เอง ทีนี้เรามาดูวิธีการกันครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างไร สำหรับขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากวิธีปฏิบัติของผู้ชายกันก่อน เมื่อเวลาจะส่งของให้กับพระ จะต้องนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตร ที่ด้านหน้าของพระสงฆ์ในระยะที่พอเหมาะ แล้วจึงน้อมตัวลงเล็กน้อย ยกสิ่งของด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วส่งถวายให้ถึงมือท่าน จากนั้นก็ถอยห่างออกมาสักเล็กน้อย แล้วไหว้หรือกราบตามความเหมาะสมครับ ต่อมาหากเป็นผู้หญิงต้องส่งของให้แก่พระภิกษุเริ่มจากการนั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่าท่าเทพธิดา ด้านหน้าของพระสงฆ์ในระยะที่พอเหมาะ จากนั้นจึงยกสิ่งของขึ้นด้วยมือทั้งสองข้าง น้อมสิ่งของเข้าไปใกล้พระ และวางสิ่งของบนผ้าที่พระสงฆ์ท่านจะทอดรับ เมื่อถวายสิ่งของเสร็จแล้ว ให้ถอยห่างออกมาสักเล็กน้อย จากนั้นไหว้หรือกราบตามความเหมาะสมครับ เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับว่าในการส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นั้น ผู้ชายจะนั่งคุกเข่าและส่งสิ่งของถวายให้ถึงมือท่านครับ ส่วนผู้หญิงจะแตกต่างกันคือจะนั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่า จากนั่งส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์โดยวางสิ่งของไว้บนผ้าที่ท่านวางรองรับ ซึ่งจะต่างจากผู้ชายที่สามารถส่งถึงมือได้นะครับ เมื่อน้องๆเข้าใจสามารถปฏิบัติกันได้แล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือมารยาทในการรับสิ่งของจากพระสงฆ์ครับ มารยาทในการรับสิ่งของจากพระสงฆ์มีอยู่สองแบบคือ หนึ่ง การรับสิ่งของในขณะที่เรานั่ง ก็จะคล้ายๆกับการส่งสิ่งของนะครับ เพียงแต่เราต้องยื่นมือเข้าไปรับสิ่งของแทน ผู้ชายให้นั่งด้วยท่าเทพบุตร กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วยื่นมือออกไปรับสิ่งของจากมือท่าน เมื่อรับสิ่งของแล้วก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วจึงถอยหลังออกมาครับ ส่วนผู้หญิงก็จะนั่งท่าเทพธิดา กราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง จากนั้นยื่นมือออกไปรองรับสิ่งของ เมื่อพระสงฆ์ปล่อยสิ่งของลงบนมือ จึงรับและกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง จึงถอยหลังออกมาครับ ในขณะที่ทำน้องๆจะต้องอยู่ในอาการสำรวมด้วยนะครับ ข้อสอง การรับสิ่งของในขณะที่ยืนก็จะคล้ายกับการนั่งเพียงแต่จะแตกต่างกันตรงที่ผู้ชายให้ยืนตรงแล้วไหว้พระสงฆ์หนึ่งครั้ง จากนั้นต้องยื่นมือทั้งสองข้างออกไปรับของจากพระสงฆ์ส่วนผู้หญิงทำการไหว้พระสงฆ์หนึ่งครั้งจากนั้นย่อตัวลงเล็กน้อยจากนั้นแบมือทั้งสองข้างรอรับสิ่งของจากพระสงฆ์ เมื่อท่านวางของลงบนมือให้รับแล้วจึงหันหลังเดินกลับปกติครับ น้องๆครับในการรับสิ่งของหรือส่งสิ่งของให้พระสงฆ์ถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องนึกเสมอนะครับว่าจะรับของโดยตรงจากพระสงฆ์ไม่ได้ครับถ้าถวายสิ่งของจะต้องวางสิ่งของที่ผ้าที่ท่านวางทอดไว้ส่วนถ้าเป็นการรับของจะใช้มือรองรับสิ่งของแล้วท่านจะวางของลงในมือครับและสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องปฏิบัติอย่างนอบน้อมถูกต้องและทำด้วยความสำรวมด้วยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับจากภาพนี้น้องๆคิดว่าบุคคลในภาพปฏิบัติตามมารยาทในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์ถูกต้องหรือไม่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกับกิจกรรมที่ผ่านมาจากในภาพถือว่าบุคคลในภาพปฏิบัติได้ถูกต้องตามมารยาทในการส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นะครับเพราะถึงแม้ว่าผู้ชายสามารถส่งสิ่งของให้พระสงฆ์ถึงมือได้เลยแต่มีผู้หญิงมาร่วมส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์ด้วยการวางสิ่งของไว้บนผ้ารองรับจะเป็นการกระทำที่เหมาะสมกว่าภาพนี้จึงถือเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วนะครับน้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันนะครับ ข้อหนึ่งเมื่อพระสงฆ์เดินเข้ามาในงานพิธีผ่านหน้าเราเราควรปฏิบัติตนอย่างไร ยืนขึ้นแล้วยกมือไหว้ ข้อสองการปฏิสันถานมีความหมายว่าอย่างไร การต้อนรับ ข้อสามมารยาทในการต้อนรับพระสงฆ์ควรทำอย่างไร ต้อนรับด้วยความเคารพสำรวม ข้อสี่ สิ่งสำคัญในการต้อนรับพระสงฆ์ที่บ้านคือข้อใด การต้อนรับด้วยความเคารพเอาใจใส่ ใช้เดี่ยว ข้อไหนกันแน่ มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วครับ น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันนะครับ โดยตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง หนึ่ง การส่งสิ่งของให้พระสงฆ์เรียกว่าอะไร ประเคน สอง วิธีการประเคนสิ่งของแด่พระสงฆ์ที่เหมาะสมทำได้โดยวิธีใด การถือของด้วยมือทั้งสองข้างนั่งคุกเข่า ข้อสาม พระสงฆ์จะทอดผ้ามารับสิ่งของเมื่อเวลาใด ผู้หญิงประเคนสิ่งของให้ สี่ ผู้หญิงและผู้ชายเมื่อจะประเคนสิ่งของให้พระสงฆ์ควรนั่งลักษณะใด นั่งคุกเข่า ทำกันได้ไหมครับ ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาตรวจสอบคำตอบกันแล้ว ไปดูกันดีกว่าครับ ว่าคำตอบที่ถูกต้องมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง เมื่อพระสงฆ์เดินเข้ามาในงานพิธีผ่านหน้าเรา เราควรปฏิบัติตนอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ยืนขึ้นแล้วยกมือไหว้ครับ ถือเป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพได้อย่างเหมาะสมครับ ข้อสอง การปฏิสันถานมีความหมายว่าอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ การต้อนรับครับ เช่น การนิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้าน เราก็จะต้องมีมารยาทในการต้อนรับพระสงฆ์ด้วยมารยาทชาวพุทธในการต้อนรับ เพื่อให้เป็นการปฏิสันถานอย่างเหมาะสมครับ ข้อสาม มารยาทในการต้อนรับพระสงฆ์ควรทำอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือต้อนรับด้วยความเคารพสำรวมครับ เนื่องจากการแสดงความเคารพอย่างเหมาะสมแก่พระสงฆ์นั้นถือเป็นสิ่งสำคัญที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติให้ถูกต้องครับ ข้อสี่ สิ่งสำคัญในการต้อนรับพระสงฆ์ที่บ้านคือข้อใด คำตอบที่ถูกต้องคือการต้อนรับด้วยความเคารพเอาใจใส่ครับ เพราะการต้อนรับด้วยความเต็มใจโดยการรู้จักเอาใจใส่ผู้มาเยือนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการจัดพิธีการใหญ่โตเกินความจำเป็นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ เรื่องราวของมารยาทชาวพุทธนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้รู้มารยาทในการรับส่งของแก่พระสงฆ์กันต่อ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญกับน้องๆมากเลยครับ ห้ามพลาดนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ หนึ่ง การส่งสิ่งของให้พระสงฆ์เรียกว่าอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ประเคนครับ เพราะคำว่าประเคนหมายถึงการมอบให้ด้วยความเคารพ เราจะใช้คำนี้เมื่อปฏิบัติต่อพระสงฆ์นะครับ สอง วิธีการประเคนสิ่งของแด่พระสงฆ์ที่เหมาะสมทำได้โดยวิธีใด คำตอบที่ถูกต้องคือ ถือของด้วยมือทั้งสองข้างนั่งคุกเข่าครับ แม้ว่าสิ่งของนั่งจะมีขนาดไม่ใหญ่ แต่เราก็ควรถือสิ่งของด้วยมือทั้งสองข้างเสมอ อีกทั้งเราจะต้องนั่งคุกเข่าเพื่อแสดงถึงอาการที่สำรวมเหมาะสมครับ ข้อสาม พระสงฆ์จะทอดผ้ามารับสิ่งของเมื่อเวลาใด คำตอบที่ถูกต้องคือผู้หญิงประเคนสิ่งของให้ครับ เพราะว่าผู้หญิงไม่สามารถประเคนสิ่งของถึงมือพระสงฆ์ได้โดยตรงนั่นเองครับ สี่ ผู้หญิงและผู้ชายเมื่อจะประเคนสิ่งของให้พระสงฆ์ควรนั่งลักษณะใด คำตอบที่ถูกต้องคือ นั่งคุกเข่าครับ ถือเป็นการนั่งที่สุภาพเหมาะสมและสะดวกในการประเคนสิ่งของ น้องๆครับ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ทั้งได้เรียนรู้ ได้ปฏิบัติตาม และยังได้ทำกิจกรรมทดสอบความรู้ความเข้าใจกันไปแล้ว เชื่อได้ว่าเมื่อน้องๆจำเป็นจะต้องรับหรือส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุ น้องๆจะต้องทำได้อย่างถูกต้องและสวยงามแน่นอนครับ และถ้าน้องๆคนไหนยังไม่มั่นใจล่ะก็ อย่าลืมหมั่นฝึกฝนปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ อาจจะรวมกลุ่มกันกับเพื่อนๆ หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ท่านช่วยสอนให้ก็ได้ครับ เพราะพุทธศาสนิกชนที่ดีควรจะปฏิบัติมารยาทชาวพุทธเหล่านี้ให้ถูกต้องนะครับ ในครั้งหน้าเราจะยังคงเรียนรู้เรื่องของมารยาทชาวพุทธกันต่อ เป็นเรื่องของมารยาทในการสนทนา การสำรวมกิริยามารยาท และการแต่งกายที่เหมาะสม สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ